รีวิวความสว่างไฟฉายตราช้างรุ่น 612 ไฟฉายแสงขาวกับแสงเหลืองนะครับ ความแตกต่างของสีก็จะประมาณนี้ ไฟฉายแสงเหลืองจะนิยมใช้ในการส่องสัตว์นะครับ ไฟฉายแสงขาวก็ส่องสว่างทั่วไปหรือว่าใช้งานกรีดยาง อันนี้ไฟสว่างสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะหรี่ไฟลงให้ดูว่าหรี่สุดได้แค่ไหน อันนี้คือไฟหรี่สุดครับ ส่องไกลมองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าส่องใกล้ในระยะ 3-4 เมตร มองเห็นชัดเจนครับ ลำแสงที่พุ่งออกไปนะครับ มีความกลมนะครับ รุ่นนี้ไฟสว่างมากครับ ไฟฉายตราช้างรุ่น 612 เวลาส่องลงน้ำนะครับ ไฟฉายแสงเหลืองกับแสงขาว สีของแสงไฟก็จะต่างกันแบบนี้นะครับ ไฟฉายแสงขาวจะส่องลงน้ำเห็นชัดมากกว่าแสงเหลืองนะครับ อันนี้คือไฟสว่างสุด ไฟฉายตราช้างรุ่น 612 เวลาใส่คาดหัวก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายแสงสีเหลือง อันนี้คือเปิดไฟสว่างสุดนะครับ ก็จะส่องใกล้ส่องไกลได้หมดเลยนะครับ